อ๋อ เพื่อนทยอยเข้าแล้วสิบสามคนแล้วลูกเดี๋ยวรอแป๊บนึง ดีใจไหมจะได้มาโรงเรียนแล้วดีใจไหม
ผมคือสัตว์
ดีใจไหมคะจะได้มาโรงเรียนแล้ว
ที่เปิดวันอาทิตย์
มาก
อะไรนะ
กี่โมง
ห้าสิบห้า
ดีใจ
อภิญญาว่าไงลูก
สิบ
ดีใจมาก
คิดถึง
ห้าสิบห้าสิบ
ดีใจมากเลยใช่ไหมลูก
ห้าสิบห้า
ดีใจดีใจมากก็ต้องดูแลตัวเองด้วย นะคะแมสต้องมีเจลแอลกอฮอล์ ต้องมีอย่างเนี้ยครูสุอยู่ในห้องคนเดียวครูสุไม่สวมแมสได้อยู่เพราะครูสุสอนใช่ไหมถ้าครูสุสวมก็เด็กๆก็จะไม่เห็นหน้าคุณครู ชัดเจนใช่ไหม อันนี้ครูสุอยู่บนห้องคนเดียวครูสุก็เลยไม่สวมแมสนะคะเพื่อจะสอน อยู่คนเดียวบนห้องอยู่ชั้นสี่
ครูครับสัญญาณครูไม่ดีเหรอครับ
นะคะ ชั้นสี่คนเดียว ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเด็กๆมาเรียนรวมกันเนี่ยเด็กๆทุกคนต้องสวมแมสตลอดเวลาคุณครูเองก็ต้องสวมแมสตลอดเวลาเหมือนกันครูอาจจะแยกไปอยู่คนเดียวแล้วคุณครูไม่สวมก็ได้แต่ว่าถ้ามาสอนนักเรียนก็ต้องสวมแมสตลอดเวลานะคะ ต้องสวมแมสด้วย แล้วเป็นยังไงสบายดีทุกคนนะคะ ไม่มีใครไปพื้นที่เสี่ยงมาใช่ไหมอีคิวไปหรือเปล่าอีคิว อีคิวไปพื้นที่เสี่ยงมาบ้างหรือเปล่า
นั่งอยู่แต่บ้านเลยแหละครับ นั่งอยู่แต่บ้าน
อยู่แต่บ้านดีมาก เยี่ยมมากลูกมากอยู่แต่บ้านเยี่ยมนะคะเราจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะเอามาพร้อมกันหรือยังเอาตอนนี้ ยังเหลืออีกหนึ่งนาทีอานาฬิกาที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกุสุยังเหลืออีกหนึ่งนาที นะคะ อีกหนึ่งนาทีรอรอรอเพื่อนๆเข้ามาหน่อย วันนี้ไม่เครียดนะคะวันนี้ไม่เครียดเป็นการทบทวนเป็นการเกริ่นเนื้อหาก่อนที่เราจะมาเจอกันวันอาทิตย์หน้านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เครียดไม่มีงานในหนังสือไม่มีแบบฝึกหัดนะคะแต่เมื่อเปิดโรงเรียนมาแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาทำย้อนหลังตั้งแต่บทที่หนึ่งเลย นะคะรู้สึกว่าห้องป ห้าทับสองจะโชคดีที่สุดเพราะว่าทำทำจนเกือบจบบทที่หนึ่งละห้าทับสองใช่ไหมลูก อ่าห้าทับสองโชคดีที่สุดเพราะว่าห้าทับสองเจอครูสุสอนวันจันทร์แล้วพอเรียนชดเชยวันเสาร์ก็ไปโดนที่ห้าทับสองเหมือนกันห้าทับสองก็เลยได้เปรียบเขาเรียนสองคาบแต่ห้องอื่นได้เรียนแค่คาบเดียวกับครูสุที่ได้ทำงานด้วยกันถูกไหมลูกห้าทับสองเรียนก่อนก่อนเขานะคะอ่ะ เด็กๆคะตอนนี้ถึงเวลาแล้วครูสุขออนุญาตขออนุญาตนำเข้าสู่เนื้อหาการเรียนวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ อ่า เป็นยังไงทำข้อสอบครูสุเป็นยังไงลูก ทำได้ไหม
ทำได้ครับ
คะแนนดีมาก ใช่ไหม คะแนนดีมากสงสัยจะเกรดสี่ทั้งระดับชั้นมั้ง ถ้ากลับมารับใบเกรดเนี่ย สงสัยจะได้เกรดสี่วิชานี้มั้งใครที่เด็กๆไม่ต้องห่วงนะใครที่ทำ life worksheet ส่งครูสุ ใครที่ทำข้อสอบกลางภาคส่งข้อสอบเอ่อเก็บคะแนนหลังกลางภาคส่งแล้วก็ข้อสอบปลายภาคส่ง มีโอกาสลุ้นเกรดสี่หมดเลย นะคะมีโอกาสลุ้นเพราะว่า ตัวชี้วัดบางตัวครูสุจะเก็บในภายงานชิ้นเดียวนะคะเพราะฉะนั้นงานวิชานี้ก็จะมีแค่สี่ชิ้นเองใช่ไหม ก่อนกลางภาคข้อสอบกลางภาคหลังกลางภาคแล้วก็ข้อสอบปลายภาคแค่สี่ชิ้นงานใครทำครบก็ส่วนใหญ่เด็กๆป ห้า น่ารักป ห้า น่ารักมากเลยป ห้า ทำ แบบทดสอบ live worksheet ทันเวลาเกือบทุกคนน้อยมากที่คุณครูจะได้ตามนะคะเยี่ยมมากขอชื่นชมเด็กๆป ห้า นะคะมีความรับผิดชอบสูงมากความรับผิดชอบสูงแบบนี้สมควรจะได้ขึ้นป หก ปีหน้า ใช่ไหมคะปีหน้ามาเจอกันป หก นะคะอ่ะเด็กๆคะทีนี้เราไปเข้าสู่เนื้อหาของการวิชาการงานอาชีพก่อนอื่นครูสุขออนุญาตทบทวนนะคะ ทบทวนว่าเอ๊ะเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะ เด็กๆคะภาคเรียนที่หนึ่งเราเรียนอะไรไป หน่วยที่หนึ่งชื่อหน่วยว่าอะไรคะ หน่วยที่หนึ่งอะไรคะ
งานบ้านครับงานบ้าน
หน่วยที่หนึ่งคือหน่วย บ้าน หน่วยที่สองคือ หน่วยที่สองคือ
การจัดอุปกรณ์
หน่วยงานนี้ดูเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายหน่วยที่สามคือ งานเกษตร
งาน
เกษตรครับ
ถูกไหมคะหน่วยที่ หน่วยที่สี่คืองานช่าง
งานช่าง
ช่าง
และหน่วยที่ห้าคือ
เออซ่อมครับงานสรประดิษฐ์ครับ
งานประดิษฐ์ค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาสู่ที่หน่วยที่ หน่วยที่ห้า นะคะเราจะมาสู่ที่หน่วยที่ห้า หน่วยที่ห้าของเราคืองานประดิษฐ์ นะคะงานประดิษฐ์งานประดิษฐ์เนี้ยอ๋อคุณครูใส่วิชาผิดแล้วเนี่ยเห็นไหมครูสุรีบทำ ครูสุรีบทำนะคะใส่ชื่อวิชาผิดเลย เออ อ่า วิชานี้วิชาเลยนะ มาตอบสิ
อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใช่หนึ่งร้อยเอหนึ่งร้อยสิบสี่ใช่ไหมครับ
สิบสี่ ค่ะใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวไปปิดตัวนั้นก่อน ตอนที่ครูสุสอนปอื่นนะเมาส์ไม่มีปัญหาเลยพอมาสอนป
ครูครับบทที่ห้า
ห้านะมีปัญหาตลอดเลยสัญญาณหาย
บทที่ห้า
ที่ปห้านี้อ่านเด้สำหรับครูสุ
งานประดิษฐ์
อ่ามาแล้วนะคะวันนี้เราจะเข้าสู่หน่วยที่ห้านะคะหน่วยที่ห้าชื่อหน่วยว่างานประดิษฐ์นะคะ ถ้าเด็กๆดูในหนังสือนะคะก็จะอยู่ที่หน้าเท่าไหร่เอ่ยดูหน้าสารบัญแล้ว งานประดิษฐ์อยู่หน้าไหน
หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ
งานประดิษฐ์อยู่หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะหนึ่งร้อยสิบสี่ในหนังสือเรียนนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องเครียดนะคะถ้าไม่มีหนังสือมาเรียนก็ไม่เป็นไรดูสไลด์ครูสุได้เลย ดูสไลด์ได้แล้วก็ฟังครูสุอธิบายได้เลยเพราะว่าครูสุไม่ได้ให้ทำงานในหนังสืออยู่แล้วเราจะมาเคลียร์ในหนังสือเรียนเมื่อเราเปิดเรียนมาเจอกันนะคะจะเคลียร์ในหนังสือเรียนพร้อมๆกันครูสุจะพาทำนะคะเราจะเสร็จพร้อมๆกันทุกคนในห้องถ้าเด็กๆมาเรียนเนี่ย ไม่จำนวนไม่เยอะนะคะเราเก็บงานได้ทุกคนอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เด็กๆไม่ต้องเป็นกังวลว่าอุ้ยผมทำไม่ทันเพื่อนผมอะไรยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเรียนที่โรงเรียนครูสุจะพาทำนะคะครูสุจะพาทำให้ทันอ่าหน่วยที่ห้าจะเป็นหน่วยแรกของภาคเรียนที่สองนะคะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราจะเรียนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ อ่ะเรามาดูกันเขาบอกว่าหน่วยที่ห้างานประดิษฐ์นี้เราจะต้องรู้อะไร อันดับแรกอธิบายวิธีการสร้างสรรค์งานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้และบอกเหตุผลในการทำในแต่ละขั้นตอนได้ถูกต้องตามกระบวนการทำงานนะคะก็จะไปตรงว่าอธิบายเหตุผลในการทำงานแต่ละขั้นตอนถูกต้องตามกระบวนการตัวชี้วัดนี้นะคะแล้วก็สร้างสรรค์งานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบประณีตมีความคิดสร้างสรรค์นะคะต่อไปเป็นปฏิบัติตนในการสร้างสรรค์งานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้อย่างมีมารยาทต่อมาข้อที่สี่คือมีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดในการประดิษฐ์สิ่งของนะคะตัวนี้บทนี้นะคะเด็กๆบทนี้พิเศษคือครูสุเนี่ยจะให้เด็กๆประดิษฐ์ของสิ่งของที่ใช้มาส่งนะคะประดิษฐ์เราประดิษฐ์ได้อยู่แล้วเราอยู่บ้านนะคะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างการประดิษฐ์ของตกแต่งให้เด็กๆดูเป็นคลิปวิดีโอนะคืออะไรลูกค้างเหรอเห็นภาพไหมคะ
ง่ายมากเลยครับง่ายมาก ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น
เห็นภาพไหมลูก เห็นภาพสไลด์ครูสุไหม
ยังไม่เห็นครับ
อ้าวเห็นภาพเด็กยืนกอดอกแล้วบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะประดิษฐ์อะไรได้บ้างนะเห็นไหม
ยังไม่เห็นครับ ไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่เห็นสไลด์ครับ
อ่าแต่ทำไมครูสุได้ยินเสียงเด็กๆเนาะเดี๋ยวนะอ๋อเด็กๆค่ะความพลาดของครูสุเองครูสุลืม share screen แล้วก็นั่งพูดคนเดียวนะคะขออภัยเออครูสุนี่ใกล้แล้วนะคะนี่หน้าเด็กๆไม่เห็นนะคะอ่าตอนนี้เด็กๆเห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็น หรือยังคะ
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วใช่ไหมโอ้ยครูสุริรัตน์ใกล้แล้วเออใกล้แล้วเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราจะประดิษฐ์อะไรดีนะขออนุญาตลากแถบสีดำออกนะคะอืมอ่าสิ่งเหล่านี้จะประดิษฐ์อะไรได้บ้างนะเด็กๆเห็นอะไรบนนี้เห็นอะไรคะบนโต๊ะมีอะไรบ้าง
ใบไม้ครับใบไม้
ใบไม้มีอะไรเอ่ย
ใบไม้ค่ะ
อาจจะเป็นกระดาษใช่ไหมคะกระดาษเก่ากระดาษหนังสือพิมพ์เห็นอะไรเอ่ยเศษผ้าเห็นอะไรคะนี่
อ๋อผมรู้แล้วครับ เขาจะทำกระถางต้นไม้
กระป๋อง เออแล้วก็เห็นขวดน้ำเอ๊ะจะทำอะไรได้บ้างนะเขาก็คิดละสิ่งเหล่านี้คือวัสดุที่เป็นไงคะอันนี้คือวัสดุที่เราเป็นไงแล้วเหลือใช้คือวัสดุที่ไม่ได้ใช้งานถูกไหมลูกวัสดุที่ไม่ได้ใช้นะคะอ่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้แหละอ่ามีใครมาเอ่ยมาประมาณว่าจะให้แปลภาษาอังกฤษนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะตัวนี้คือวัสดุเหลือใช้ที่เราเห็นอยู่แล้วในชีวิตประจำวันสิ่งเดียวที่เห็นเยอะที่สุดคือตัวนี้ใช่ไหมคะคืออะไรลูกเราใช้มากเลยตัวนี้
ทางต้นไม้ครับ ใช่ครับ ขวดน้ำครับขวดน้ำ
อ่าขวดน้ำพลาสติกนะคะอย่างเด็กๆมาโรงเรียนเองอ่ะเด็กๆจะต้องพกขวดน้ำมาด้วยเพราะว่าเราจะต้องเป็นไงคะเราจะต้องเว้นระยะห่างนะคะแล้วเราก็จะไม่ได้ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้อื่นนะคะอ่ะมาดูเลยเขาบอกว่าหลักการทำงานประดิษฐ์ อ่ะหลักการทำงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ทำยังไงดี เด็กๆดูนะคะ หนึ่งเขาบอกว่าคิดสิ่งที่อยากประดิษฐ์ที่มีความเป็นไปได้และสามารถใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ ต่อมา บอกว่าเลือกใช้วัสดุ ที่มีในท้องถิ่นที่หาง่ายเหลือใช้และเหมาะกับงานประดิษฐ์ที่กำลังจะทำนะคะต่อมาบอกว่าศึกษาวิธีการทำจากแหล่งความรู้ต่างๆเช่นอินเทอร์เน็ตห้องสมุดสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญข้อนี้ถ้าเราจะทำปัจจุบันเนี้ยความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเราสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตถูกไหมลูกถ้าจะเห็นทั้งภาพและเสียงก็ต้องไปดูที่ YouTube ถูกไหมคะอ่าตอนนี้ห้องสมุดห้องสมุดไม่ใช่ปัจจัยในการเรียนรู้ที่สูงมากปัจจัยในการเรียนรู้ที่เด็กๆสามารถเข้าถึงและไปเรียนได้ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะเราเข้าไปใช้งานได้นะคะอินเทอร์เน็ตห้องสมุดสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยศึกษาวิธีการทำต่อมาทำยังไง อ่ะมันไม่เห็นแถบดำแล้วนะคะ ต้องลากขึ้นอีกแล้วนะคะเด็กๆอ่ะลงมือทำโดยเลือกวัสดุและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานประดิษฐ์นะคะอันนี้คือหลัก หลักในการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้มันจะบังคำว่าประดิษฐ์นะคะมันมันไม่หายนะคะอ่ะ ลงมือปฏิบัติ นะคะอย่างเมื่อกี้เด็กๆเห็นอ่ะขอย้อนย้อนสไลด์ดีกว่า เด็กๆบอกว่าเห็นอะไรคะเนี่ยขวดน้ำ อ่าเด็กๆจะทำอะไรกับขวดน้ำดีนะเด็กๆว่าขวดน้ำพลาสติกเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ทำเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้ครับ
ทำอะไรใครคิดไม่ออกไปดูหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าไปดูหนึ่งร้อยสิบห้า
ทำเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้ครับ
อ่าหนึ่งทำเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้หรืออาจจะเอามาประดิษฐ์วาดลวดลายแล้วทำเป็นเป็นที่
ประดับตกแต่งก็ได้ครับ
เป็นที่เก็บดินสอได้ไหม
ทำได้ครับ
ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ทำได้หรือ หรือจะเอามาทำอะไรดีนะ ทำอะไรดีนะ อ่าหนึ่งทำเป็นกระถางต้นไม้สองทำเป็นที่ดินสอสามเป็นอะไรดีเออที่เก็บดินสอก็ได้ใช่ไหมคะอ่ากระถางต้นไม้ที่เก็บดินสอทำอะไรได้อีกลูกเป็นขวดพลาสติก
ที่เก็บดินสอครับ
ทำอะไรได้อีกคะ
ทำของเล่นครับ
อืม กระถางต้นไม้นี่ทำได้หลายรูป ทำของเล่นโอ้ ถูกต้องไหมคะทำของเล่นได้ด้วยทำของเล่นยังไงดี เอาไปทำเป็นรถเนาะใช่ไหมลูกรถลากเด็กสมัยก่อนใส่ล้อใช่ไหมคะหาอุปกรณ์อย่างอื่นเอาฝามาทำล้อใช่ไหมคะก็ทำได้ทำอะไรอีกนะ ที่มันเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ได้ด้วย เด็กๆเคยได้ยินจรวดขวดน้ำไหม เคยได้ยินคำนี้ไหมลูก เคยได้ยินชื่อกิจกรรมนี้ไหม จรวดขวดน้ำ
เคยครับ
อ่าจรวดขวดน้ำนี่เราสามารถประยุกต์วิชาการงานอาชีพไปสู่วิชาอะไรได้ด้วย วิทยาศาสตร์ได้ด้วย
วิทยาศาสตร์
เออนะคะเป็นการทดลองจรวดขวดน้ำก็ได้นะคะใช้แรงดัน นะคะแรงดันมาช่วยเอาขวดน้ำไปแปรรูปตรงนี้ได้นะคะอ่าเราเห็นหลักการทำงานประดิษฐ์แล้วนะคะหลักการทำเรียบร้อยนะคะทีนี้เขาบอกว่าความสำคัญและประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์คืออะไร อ่า หนึ่งก็คือนำวัสดุที่มีอยู่อย่างจำกัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร เด็กๆเห็นไหมปัจจุบันเนี่ย เออความโชคดีคือคุณครูสุเพิ่งได้ได้อบรมกับศูนย์คุณธรรมนะคะศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะคะเมื่อวานนี้เองอ่ามีการพูดถึงการ รีไซเคิลขยะที่เรามีนะคะการรีไซเคิลขยะที่เรามี เพราะอะไร เด็กทราบไหม เชื่อไหมว่าจากการที่คุณสุฟังจากศูนย์คุณธรรมอธิบายเมื่อวานระดับอาจารย์ที่ทำหน้าที่ในศูนย์คุณธรรมบอกว่า แม้แต่องค์การยูเนสโกก็กลับมาศึกษาเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้ว ยู เอ็น นะคะ ยู เอ็น เนี่ย ยู เอ็น ตัวเนี้ยนะคะของทวีปยุโรปของอะไรก็ตามที่เขารวมตัวกัน เขาก็มามองย้อนกลับมาแล้วว่าตอนนี้ไม่ได้มองความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะมองกลับมาที่ เอ่อ มองกลับมาที่เรื่องของเอ่อธรรมชาติ เพราะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมลูก เอ่อธรรมชาติตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมธรรมชาติกำลังย้อนกลับมาทำลายมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่รู้จักรักษาธรรมชาติเด็กๆเห็นเครื่องหมายนี้ไหมเครื่องหมายนี้คือให้เราเป็นไงคะ นำกลับมาใช้ใหม่ถุงพลาสติกก็นำกลับมาใส่ใหม่ขวดพลาสติกก็มีการมีสัญลักษณ์นี้เพื่อให้เรานำกลับมาใช้ใหม่ นะคะเอ่อจากเหตุการณ์เนี้ย ทาง ยู เอ็น เขาก็มองไปที่อะไรคะมองไปที่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อมองปุ๊บ เขาก็ไปทำปฏิญญาหรือข้อตกลงสากลทั้งหมดสิบเจ็ดข้อ ซึ่งสิบเจ็ดข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับการย้อนกลับมาดูธรรมชาติ ไม่ได้ย้อนไปมองเทคโนโลยีนะคะย้อนกลับมามองธรรมชาติต้นน้ำป่าไม้ป่าอ่าแหล่งน้ำป่าไม้ภูเขา แผ่นดิน ทะเล จะทำยังไงที่ให้สิ่งเหล่านี้ไม่ย้อนกลับมาทำลายมนุษย์นะคะเด็กไม่ย้อนกลับมานะคะจะมีหลักของเขาที่จะไปให้ถึงตัวเนี้ยสิบเจ็ดข้อด้วยกันเขาพูดเลยว่าถ้าทำไม่ถึงถ้าประเทศทั่วโลกทำไม่ถึงสิบเจ็ดข้อ คำพูดของฝรั่งนะคะเขาบอกว่าโลกอาจจะล่มสลายได้ นะคะปฏิญญาสิบเจ็ดข้อนี้มีระยะเวลาในการทำแค่เก้าปีเขาบอกว่าภายในปีสองพันสามสิบ ปฏิญญาทั้งสิบเจ็ดข้อจะต้องบรรลุผล นะคะทีนี้ทุกประเทศก็ต้องย้อนกลับมามองสิ่งแวดล้อมนะคะย้อนกลับมามองว่าเอ๊ะเราทำอะไรสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าในต่างประเทศในภัยพิบัติรุนแรงกว่าประเทศไทยเรานะคะ อืมภัยพิบัติรุนแรงกว่าประเทศไทยเราเยอะเลย นะคะแต่ประเทศไทยเรายังโชคดีที่จะเจอแค่อะไรคะโควิด สิบเก้า ระบาดถูกไหมลูกแต่ต่างประเทศทั้งภัยธรรมชาติทั้งโควิด สิบเก้า ทำให้เขาสูญเสียทั้งทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรธรรมชาติมากมายนะคะเพราะฉะนั้นไอการนำวัสดุที่มีอย่างจำกัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์นี่คือการรีไซเคิลนะคะเป็นการลดขยะ ซึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่ขยะนี่เป็นปัญหาส่วนใหญ่ที่ทั่วโลกเจอแล้วก็ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนถูกไหมลูกเกิดภาวะโลกร้อนธรรมชาติก็กลับมาทำลายมนุษย์นั่นเองนะคะข้อนี้การนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไปในตัวนะคะอันนี้คือความสำคัญและประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์ข้อที่หนึ่ง นะคะต่อไปดูข้อที่สอง เขาบอกว่าฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ครูสุขออนุญาตย้ายแถบดำนะคะ อ่ะ ฝึกให้คิด ฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ความคิดริเริ่ม ความคล่องในการคิด ความยืดหยุ่นในการคิด ความคิดละเอียดละออ เด็กๆเชื่อไหมว่า การที่เด็กๆประดิษฐ์ของใช้หนึ่งอย่าง สามารถสะท้อนความคิดทั้งสี่ข้อได้เลย เพราะอะไร หนึ่งเด็กๆสมมุติมีขวดหนึ่งขวด เอ๊ะเราจะใช้อะไรตัด ใช้อะไรตัดลูกถ้าเป็นขวดพลาสติก
เตอร์ครับคัตเตอร์คัตเตอร์
ใช้คัตเตอร์ก็ได้ หรือกรรไกรก็ได้แล้วแต่ความถนัดถูกไหมคะ อ่า จะใช้กรรไกรเพราะอะไร จะใช้คัตเตอร์เพราะอะไร นี่คือเป็นการฝึกความคิดละ ว่าเราจะทำไง เอ๊ะถ้าเราจะถามกระถางต้นไม้ อุปกรณ์เราใช้อะไรบ้าง นี่เป็นการฝึกกระบวนการคิดนะคะ เพราะฉะนั้นการประดิษฐ์สิ่งของหนึ่งอย่าง เราก็เท่ากับเป็นการฝึกกระบวนการคิดที่อยู่ในตัวนี้ คิดละเอียดละออคิด ยืดหยุ่นการคิด เอ๊ะถ้าอุปกรณ์ที่เราคิดมันไม่ได้ เอาอย่างอื่นมาแทนได้ไหม นะคะ หรือแบบว่า เออทำไปแล้ว เอ๊ะโค้งตรงนี้ยังไม่สวยนะเล็มอีกนิดนะ นี่คือความคิดละเอียดละออ นะคะ การประดิษฐ์ของเล่นก็เป็นการส่งเสริมกระบวนการคิดของเรานั่นเอง นะคะอ่ะต่อมานะคะ เขาบอกว่าข้อนี้สำคัญเลย เด็กปัจจุบันนี้ข้อนี้สำคัญมากข้อที่สามใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะคะ ข้อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญเพราะอะไร เพราะเด็กส่วนใหญ่อยู่กับอะไรคะเนี่ย อยู่กับอะไรลูก อยู่กับโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์โทรศัพท์ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เก่งอย่างนี้นะคะ ตึ๊ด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 อุ้ยจะไปแล้ว อุ้ยอุ้ยมาตามมาตามมา เนี่ย เด็กๆเป็นไงคะ เส้นสายของเด็กๆก็เกร็ง พอเด็กๆนั่งกดไปมาก บุคลิกเด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ ตาก็จะจ้องอย่างนี้ เสียบุคลิกหมดเลย เสียบุคลิกหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเล่นเกมเนี่ยถ้าเล่นได้อย่างมากไม่เกินสามสิบนาที ควรจะพักสายตา ควรจะพักผ่อนอิริยาบถ ควรจะไปมองแสงสีขาวมองธรรมชาติ นะคะ อันเนี้ย ตัวการมาประดิษฐ์งานครับ
ครับ ผมพักสายตามาประมาณ หนึ่งปีกว่า
อ่ะโอเค ดีมากครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว ต่อมาก็คือประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เอง อุ้ยอยากได้ อยากได้ที่ปักดินสอแบบเนี้ย แต่ไม่อยากซื้ออะ แต่จะประดิษฐ์เองอะ อาจจะใช้เวลาหลายวันแต่นั่งประดิษฐ์ได้ แล้วก็ตรงใจสวยถูกใจตัวเอง
หนึ่งวันเสร็จครับ
นั่นก็เกิดความภูมิใจด้วย ใช่ไหมลูก ต่อมาสิ่งประดิษฐ์อาจสร้างรายได้ได้ เด็กๆดูเนี่ยคุณสุใส่สายคลองแมส เด็กๆดูนะคะ อันนี้เป็นงานประดิษฐ์ ถือเป็นงานประดิษฐ์อย่างนึง ถึงแม้เราจะต้องไปซื้ออุปกรณ์มา แต่ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิ ถือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วย เห็นไหมคะเนี่ย ซื้อเชื่อไหมคุณสุซื้อเส้นเท่าไหร่ เนี่ยมิกกี้เมาส์ด้วย เส้นเท่าไหร่ทราบไหมเส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะที่อยู่บนคอผมเนี่ยงานประดิษฐ์สร้างรายได้ได้ นะคะสร้างรายได้ได้ด้วยเดี๋ยวป ห้า เปิดเทอมมาคุณครูจะมีงานประดิษฐ์หนึ่งชิ้น ที่ให้เด็กๆสายป ห้า ทำด้วยกันทั้งหมดเป็นเป็นชิ้นงานใหญ่ของสายป ห้า ที่จะนำไปโชว์คุณพ่อแล้วก็ซิสเตอร์แต่เปิดเรียนมาก่อนเราถึงจะมีการ คิด งานประดิษฐ์ชิ้นนี้เป็นงานประดิษฐ์ที่กลุ่มสาระการงานอาชีพ และคุณครูสุเนี่ยคุยกันแล้วว่าป ห้า จะเป็นชิ้นงานนี้นะเพื่อเอาไปตั้งโชว์ ของใครสวยเราจะพาไปสร้างรายได้ นะคะโรงเรียนอาจจะเปิดตลาดนัดให้เราเอาของไปขายเราจะสร้างรายได้จากงานประดิษฐ์ของเรานะคะอันเนี้ยเราเปิดเทอมมาเจอกันนะคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะเขาบอกว่าข้อนี้ก็สำคัญฝึกนิสัยการทำงานเหมือนที่ครูสุบอกการจะทำงานหนึ่งชิ้นต้องคิดหนึ่งคิดสองคิดสามคิดสี่เราจะฝึกทักษะในการทำงานไปด้วย เอถ้าสมมุติเรายืมคัตเตอร์แต่เพื่อนมีเราจะทำยังไง เราก็ต้องยืมเพื่อนนะคะการยืมก็จะเกิดการทักษะการพูดว่าอุ้ยขอยืมหน่อยได้ไหมพอดีเขาลืมเอากรรไกรมาขอยืมแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเขามาคืนก็ไปตัดแล้วเอามาคืนเพื่อน อย่างเงี้ยนะคะฝึกนิสัยการทำงานตรงไหนตรงประหยัดถ้าไม่มียืมเพื่อนได้ นะคะหรือความคล่องในการคิดที่ว่าเอ๊ะถ้าฉันไม่มีฉันจะไปยืมใครนะในห้องนี้อ่ะเริ่มคิดแล้วถูกไหมลูกแล้วก็ฝึกความอดทนจะตัดให้ตรงไม่ตรงเนี่ย จะตัดตรงไม่ตรงต้องฝึกความอดทนฝึกสมาธิถูกไหมลูกเนี่ยประโยชน์ ความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์นั่นเองนะคะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะดู คลิป อ่ะความคิด ความคิดเราจะไปดูลักษณะความคิดสร้างสรรค์สี่ลักษณะ ความคิดสร้างสรรค์นี่เกี่ยวข้องอะไรกับงานประดิษฐ์ นะคะ เกี่ยวข้องยังไง เกี่ยวข้องก็คือว่า เราการทำงานประดิษฐ์ก็เป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์ด้วยความคิดสร้างสรรค์สี่ลักษณะอันแรก ก็คือความคิดริเริ่มนะคะ ความคิดริเริ่ม ความคิดริเริ่มนะคะเป็นกระบวนการคิดสามารถ สามารถแตกความคิดแปลกใหม่ไม่ซ้ำกันนะคะ สามารถแตกความคิดแปลกใหม่ไม่ซ้ำกัน แป๊บนึงนะลูกพอดีมีคนโทรมาเขาสุเขาบอกเขาก่อนมาสอนอยู่อ่ะเป็นกระบวนการคิดและสามารถแตกความคิดแปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำของเดิมนะคะเป็นความคิดริเริ่ม ต่อมาความคิดสร้างสรรค์ลักษณะที่สองก็คือ ครูไม่ชอบแถบดำเลยมองไม่เห็น มันก็จะไปบังข้างล่างความคล่องตัวในการคิดนะคะเป็นการคิดสร้างความคิดเป็นการสร้างความคิดให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วคิดได้ทันทีที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ต่อมานะคะ ความยืดหยุ่นในการคิดเป็นการคิดอย่างอิสระ คิดได้หลากหลาย คิดได้หลายๆอย่าง รวมถึงคิดดัดแปลงให้เกิดประโยชน์หลายๆด้านไม่ซ้ำกันนะคะ อันนี้เป็นความคิดที่ครูสุบอกเมื่อกี้ อ่าประโยชน์ของการทำความคิดสร้างสรรค์ประโยชน์ของการของงานประดิษฐ์ของสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะมาส่งผลต่อความคิดสร้างสรรค์สี่ลักษณะ คือถ้าเด็กๆทำชิ้นงานได้ มันจะเสริมเราโดยอัตโนมัตินะคะ วิชาการงานอาชีพเทอมที่สองเนี่ยจะวัดจากทักษะตรงนี้ เทอมแรกครูสุวัดเฉพาะข้อสอบอย่างเดียวด้วยสถานการณ์โควิด แต่เทอมสองถ้าเรามาเรียนที่โรงเรียนเราจะวัดทักษะกระบวนการทำงานของเด็กๆนะคะ ต่อไปความคิดสร้างสรรค์ข้อที่สี่ก็คือ ความคิดละเอียดละออเป็นการคิดที่มีความรอบคอบ ความประณีต สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ได้อย่างมีคุณภาพในทุกๆด้านนะคะ ได้อย่างมีคุณภาพในทุกๆด้านนั่นเองนะคะ นี่คือความคิดสร้างสรรค์สี่ลักษณะด้วยกันนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปวิดีโออ่ะดูนะคะ วันนี้ครูสุจะประดิษฐ์อะไร ลองดูนะคะ จะให้ดูงานประดิษฐ์อะไร เสร็จจากคลิปนี้เดี๋ยวครูสุจะมานั่งพูดคุยกับนักเรียนนะคะ อ่า เห็นอะไรเอ่ย เห็นอะไรลูก เมื่อกี้ได้ความคิดใหม่จากขวดน้ำพลาสติกแล้ว นอกจากทำเป็นที่วางอ่ากระถางต้นไม้ทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีกคะเมื่อกี้
ทำเป็นข้อมือก็ได้ครับ
จากการวิดีโอ ทำเป็นคลิปไอ้ตัวเลย
ปลูกต้นไม้ได้ด้วยครับ
สายข้อมือ เอาไปปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ต้นไม้ที่ขวดพลาสติกเราสามารถไปรองข้างล่างได้เหมือนกระถางก็คือต้นพลูด่างเด็กๆรู้จักไหม พลูด่างที่เราแช่น้ำอ่ะ อันนั้นก็ได้นะคะอ่าอันนี้คุณครูให้ดูเฉยๆว่าเดี๋ยวเราเปิดเรียนมาเนี่ยเราจะอาจจะมาเรียนเรื่องนี้กันซ้ำอีกรอบนะคะงานประดิษฐ์งานประดิษฐ์นี้เหมือนที่ครูสุแจ้งก็คือว่าเด็กป .ห้า จะต้องมีชิ้นงาน คนละหนึ่งชิ้นงานทุกคน เน้นย้ำว่าต้องทุกคนครูสุจะพาทำของใครสวยของใครแบบประณีตสวยงามเราจะเอาไปจัดการให้ นะคะ เราจะเอาไปจัดการให้ นั่นเองนะคะอ่ะ ตัวนี้ เป็นเรื่องของ งานประดิษฐ์นะคะอ่าเด็กๆคะจากการดูคลิปจากการดูคลิปและการฟังบรรยายของครูสุงานประดิษฐ์มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ไหมลูก
ประโยชน์ครับ มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์ใช่ไหมคะมีประโยชน์สิ่งหนึ่งที่งานประดิษฐ์มีประโยชน์และพัฒนาเด็กๆได้คือเรื่องของอะไรคะ เรื่องของอะไรที่อยู่ตรงเนี้ยมีสี่ข้อเมื่อกี้
หมอครับ
เรื่องของอะไรลูก เรื่องของอะไรคะ ความคิดสร้างสรรค์ถูกไหมลูกเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่เรามีทั้งสี่ขั้นตอน ไม่ใช่ว่าการทำงานหนึ่งชิ้น ไม่ได้สะท้อนความคิดอันนี้ไม่ใช่การทำงานหนึ่งชิ้นสะท้อนทุกอย่างเลยนะคะหนึ่งชิ้นงานของเด็กๆเนี่ยเพราะฉะนั้น เราธรรมชาติของแต่ละวิชาก็จะต่างกันนะคะแต่งานประดิษฐ์ของน้องเอ่อของป .ห้า เนี่ย เดี๋ยวคุณครู จะ พาทำนะคะเรื่องงานประดิษฐ์ของเราคุณครูจะพาไปสร้างรายได้ เนาะตั้งบูธขายเฉพาะของสายป .ห้า ดีกว่าเนาะสร้างรายได้
ครูครับผมทำเองอยู่ที่บ้านได้ไหมครับ
นะคะ ได้เท่าไหร่ก็คือทำได้ตัวเอง ทำอะไร ไม่งานประดิษฐ์นี้ทุกคนเป็นงานประดิษฐ์บังคับที่ป .ห้า ทุกคนจะต้องทำแต่ส่วนอิสระเสรีหนึ่งอันอันที่ครูสุกำหนดหนึ่งชิ้นอันที่เด็กๆตามจินตนาการหนึ่งชิ้นจะเป็นสองชิ้นนะคะตามจินตนาการของเด็กๆสามารถไปทำที่บ้านได้แต่ถ้าเป็นงานที่ อ่าคุณครูสุกำหนดจะให้ทำที่โรงเรียนนะคะจะให้ทำที่โรงเรียนอยู่ นะคะอ่าเด็กๆคะเด็กๆมีข้อสงสัยไหมเรื่องงานประดิษฐ์ เรื่องงานประดิษฐ์มีไหมลูกมีข้อสงสัยไหมคะ มีข้อสงสัยไหม
ไม่มีครับ
เดี๋ยวยังไงเราไปซ้ำกันอีกรอบที่โรงเรียนเนาะเราไปอธิบายฟัง
ไม่มีครับ
ผมรู้แล้วครับ
อีกรอบที่โรงเรียนมีใครทานข้าวหรือยังทานข้าวเที่ยงหรือยังลูก
ยังไม่ทำ
ทานหรือยังคะ
ยังไม่ทำ
หิวหรือยังลูกหิวหรือยัง
หิว
ตื่นหรือยัง โอเคนะลูกนะ
เที่ยงสิบหกนาทีเองครับครู
หิวข้าวแล้ว
ครูแหลกยาวเลย
คุณครูค้าง
คุณ
ครูจอดำแล้ว
จอ
ครูจอดำไปแล้ว
ว้าว ว้าว ว้าว
กินด้วย มีปัญหา ครูอยู่ไหม
ว้าว
ดูเหมือนคุณจะหลุดไปแล้ว
ว้าว มาแล้ว
แล้วครูมาแล้ว
ครูอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว